ตะลุยโจทย์แคลคูลัสกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ข้อ สิบ โจทย์กำหนดให้ f(x) เป็นฟังก์ชันกำลังสองที่กราฟของ y เท่ากับ f(x) มีจุดต่ำสุดที่ ศูนย์ ลบเก้า และตัดแกน x ที่จุด x หนึ่ง ศูนย์ และ x สอง ศูนย์ นะคะ ก่อนอื่นอ่านข้อความนี้เสร็จเด็กๆลองไปวาดกราฟนะคะ เพื่อดูลักษณะของกราฟว่ามันมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ปรากฏว่ากราฟตัวนี้เป็นกราฟฟังก์ชันกำลังสองแน่นอน ซึ่งมีจุดต่ำสุดอยู่ที่คู่อันดับที่ชื่อว่า ศูนย์ ลบเก้า นะคะ แล้วก็ตัดแกน x สองจุดคือชื่อ x หนึ่ง ศูนย์ กับชื่อจุดว่า x สอง ศูนย์ นะคะ และเราก็รู้อีกว่าพื้นที่ปิดล้อมของกราฟ y เท่ากับ f(x) ก้อนนี้นะคะ กับแกน x เนี่ย จาก x หนึ่ง ถึง x สอง เนี่ยมีพื้นที่เท่ากับพื้นที่ก็คือตรงนี้สีเขียวๆตรงนี้นะคะ เท่ากับ สิบแปด ตารางหน่วย ซึ่งวิธีการหาพื้นที่ปิดล้อมก็คือการอินทิกรัลแบบจำกัดเขตนั่นเองค่ะ คืออินทิกรัลแบบจำกัดเขต เขตคือ x หนึ่ง x สอง ของฟังก์ชัน f(x dx นั่นเองนะคะ และโจทย์ก็ถามว่าแล้ว f สอง จะมีค่าเป็นอะไรนะคะ เราค่อยไปคำนวณกันต่อ ดังนั้นหลังจากวิเคราะห์โจทย์เสร็จเราเห็นหน้าตากราฟและกราฟของเราเป็นฟังก์ชันกำลังสองก็ต้องเป็นกราฟพาราโบลาอย่างแน่นอน ซึ่งกราฟพาราโบลาเนี่ยนะคะ จะมีจุดยอดอยู่ที่ เอช เค ซึ่งจุดยอด เอช เค เนี่ยจะอยู่ที่คู่อันดับ ศูนย์ ลบเก้า นะคะ และเราก็ต้องรู้รูปมาตรฐานของฟังก์ชันพาราโบลานะคะ จะอยู่ในรูป y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k ค่ะ ในเมื่อเราทราบแล้วว่าค่า h ก็คือ ศูนย์ และค่า k ก็คือ ลบเก้า นะคะ นำไปแทนเลยค่ะ จะได้ว่า y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ก็คือ ศูนย์ ทั้งหมดกำลังสอง บวก k บวกเจอลบก็ได้ลบเก้าออกมานะคะ จัดรูปนิดนึงก็จะได้ y เท่ากับ ax กำลังสองลบเก้านั่นเองค่ะ ดังนั้นเราได้หน้าตาของสมการนะคะ ฟังก์ชันกำลังสองเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้ค่ะในเมื่อโจทย์เนี่ยได้บอกจุดตัดมา เรากำลังหาจุดตัดแกน x ทั้งสองจุดนะคะ ซึ่งคือจุด x หนึ่ง กับ x สอง นะคะ จุดตัดแกน x เนี่ยหาโดยการให้ y เป็นศูนย์ค่ะ เมื่อ y เป็นศูนย์จะได้เท่ากับ ax กำลังสองลบเก้านะคะ ย้ายข้างแก้สมการเนาะได้ เก้า เท่ากับ ax กำลังสอง เพราะฉะนั้นอยากได้ x กำลังสองย้าย a ไปหารกลายเป็น เก้า หาร a อยากได้ x เดียวถอดรากที่สองทั้งสองข้างนะคะ คำตอบเมื่อถอดรากจะได้ทั้งรากที่เป็นบวกและเป็นลบ จึงทำให้ค่า x มีค่าเท่ากับบวกลบสามส่วน root a นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงทราบว่า x หนึ่ง กับ x สอง ของเราเนี่ยนะคะ จะต้องมีหน้าตาเป็นลบสามส่วน root a กับ สามส่วน root a อย่างแน่นอนนะคะ จากนั้นนะคะ โจทย์ต้องการหาพื้นที่ปิดล้อมค่ะ ซึ่งได้บอกมาแล้วว่ามีค่าเท่ากับ สิบแปด ตารางหน่วย นั่นหมายความว่าในขั้นตอนของการหาพื้นที่นะคะ เราจะรู้ว่าหาโดยการ อินทิเกรตนะคะ ขอบล่างคือลบสามส่วน root a ส่วนขอบบนคือ สาม ส่วน root a นะคะ ของฟังก์ชันของเราที่ชื่อว่า ax กำลังสองลบเก้า dx นะคะ ก็จะอินทิเกรตออกมาได้เป็น ax กำลังสามส่วนสามลบ เก้า x นะคะ โดยมีขอบบนคือ สาม ส่วน root a และขอบล่างคือลบสามส่วน root a นั่นเองค่ะ แล้วเราก็คำนวณได้เลยโดยการแทนขอบบนนะคะ ตรง x แล้วก็แทนขอบล่างตรง x ลงไป แล้วก็นำสองค่ามาลบกันนะคะ ก็จะได้เป็น a ส่วนสาม คูณกับ สาม ส่วน root a ทั้งหมดกำลังสามลบ เก้า คูณกับ สาม ส่วน root a นะครับ ลบกับก้อนที่แทนขอบล่างลงไปค่ะ คือ a ส่วนสาม คูณกับลบ สาม ส่วน root a ทั้งหมดกำลังสาม ลบ เก้า คูณกับลบ สาม ส่วน root a นะคะ คำนวณออกมานะคะ จะได้ก้อนแรกนะ ออกมาเป็น เก้า ส่วน root a ลบกับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ส่วน root a ลบเจอลบก้อนนี้กลายเป็นบวกนะคะ ครูส้มเปิดวงเล็บเลย กลายเป็นบวก เก้า ส่วน root a นะคะ แล้วก็ลบเจอลบเป็นบวก บวกไปเจออีกลบอีกทีก็ได้ลบนะคะ ลบ ยี่สิบเจ็ด ส่วน root a ค่ะ คำนวณค่านะคะ สุดท้ายก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับลบ สามสิบหก ส่วน root a นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ เรารู้ว่าโจทย์ได้ให้พื้นที่มานะคะ พื้นที่เท่ากับ สิบแปด ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ใต้เส้นโค้ง ค่าของเขาจะติดลบ เราต้องแปลงให้เขาเป็นบวกโดยการใส่ค่าสัมบูรณ์ค่ะ ก็จะกลายเป็นค่าสัมบูรณ์ของลบ สามสิบหก ส่วน root a เนี่ย จะต้องมีพื้นที่เท่ากับ สิบแปด นะคะ ก็แก้สมการหาค่า a กันนะ ได้เป็น สามสิบหก ส่วน root a นะคะ จะต้องเท่ากับ สิบแปด แน่นอนแล้วนะคะ แก้สมการค่ะ สิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปด สอง สามสิบหก ก็จะได้ root a นะคะ เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้น a เดียวก็เลยต้องกลายเป็น สี่ นั่นเองค่ะ พอได้ a เป็น สี่ แล้วนะคะ เราจึงได้สมการของฟังก์ชันที่สมบูรณ์แล้วค่ะ นั่นก็คือนำ a เท่ากับ สี่ ตัวนี้นะคะ ไปแทนในฟังก์ชันตั้งต้นนะคะ ครูส้มขอเรียกว่าเป็นสมการที่หนึ่งตรงนี้แล้วกัน ก็จะได้หน้าตาสมการนะคะของ y หรือว่า f(x) ของเราอะเท่ากับ สี่ x กำลังสองลบเก้านั่นเอง แต่สิ่งที่โจทย์ถามเราค่ะ คือถามหาค่า เอฟ สอง นั่นหมายความว่าเด็กๆเจอ x ที่ไหนก็แทน สอง ลงไปค่ะ คำนวณค่าออกมาข้อนี้ก็เลยได้ สิบหกลบเก้า สิบหกลบเก้า ก็ตอบว่าเท่ากับ เจ็ด นั่นเองค่ะ ตอบช้อยข้อ ห้า ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย